สวัสดีครับ พระมหาสมบัติ ปุ่งคำน้อย นักศึกษาบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศรีปทุม จะมาพูดถึงเครื่องมือการจัดการเชิงกลยุทธ์ที่ชื่อว่า Benchmarking โดยจะแยกเป็น เจ็ด หัวข้อ คือ หนึ่ง แนวคิดของ Benchmarking สอง หลักการ สาม Benchmarking นี้คืออะไร สี่ Benchmarking นี้ใช้เพื่ออะไร ห้า จุดอ่อนของ Benchmarking หก แนวทางการทำ Benchmarking เจ็ด วิธีการทำ Benchmarking จะมาพูดถึงแนวคิดก่อนนะครับ Benchmarking เกิดมาจากแนวคิดที่ว่า องค์กรใดองค์กรหนึ่งนั้นไม่ได้เก่งไปทุกเรื่อง มีองค์กรอื่นที่เก่งกว่าในบางเรื่อง แน่นอนว่าในโลกนี้ทุกองค์กรย่อมมีจุดแข็งจุดอ่อนที่แตกต่างกัน การจะรู้จุดแข็งและจุดอ่อนได้นั้น ต้องนำไปเปรียบเทียบกับองค์กรอื่น จึงจะทำให้ทราบถึงข้อบกพร่องขององค์กรได้อย่างแท้จริง หลักการของ Benchmarking ก็คือ กระบวนการแลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และแลกเปลี่ยนวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือที่เรียกว่า best practice กับองค์กรอื่นภายใต้กฎกติกาสากล สรุป Benchmarking ก็คือ วิธีการในการวัดและเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ การบริการ และวิธีการปฏิบัติ กับองค์กรที่สามารถทำได้ดีกว่า เพื่อนำผลของการเปรียบเทียบมาใช้ในการปรับปรุงองค์กรตนเอง เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ Benchmarking ใช้เพื่อ หนึ่ง สร้างความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับสถานะในปัจจุบันขององค์กร สอง ช่วยให้ตระหนักรู้เกี่ยวกับความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอมากยิ่งขึ้น สาม กระตุ้นการใช้นวัตกรรมใหม่ๆ สี่ พัฒนาเป้าหมายให้ตรงกับความเป็นจริงและยืดหยุ่นได้ ห้า เสริมสร้างแผนการทำงานที่ตรงกับความเป็นจริง จุดอ่อนของ Benchmarking ก็คือ หนึ่ง ปัญหาด้านข้อมูลที่ใช้เปรียบเทียบ เนื่องจากบริษัทส่วนใหญ่ไม่ต้องการเปิดเผยข้อมูลของตนเอง โดยเฉพาะกับคู่แข่ง การหาข้อมูลที่นำมาใช้เปรียบเทียบจึงเป็นเรื่องยาก สอง ผู้ประกอบการไม่รู้ปัญหาที่แท้จริงของตนเอง จึงทำให้ผู้ประกอบการไม่สามารถกำหนดออกมาได้ว่าจะเปรียบเทียบอะไร สาม คัดเลือกแม่แบบไม่เหมาะสม องค์กรควรเลือกคู่เปรียบเทียบที่ไม่สูงหรือต่ำจนเกินไป ซึ่งจะช่วยให้องค์กรเห็นข้อแตกต่างได้ สี่ ไม่เข้าใจการทำ Benchmarking อย่างแท้จริง ผู้ประกอบการคิดว่าเป็นการลอกกระบวนการวิธีการของแม่แบบมาใช้ โดยขาดการวิเคราะห์ให้เหมาะสมกับองค์กรของตนเอง การทำ Benchmarking มีอยู่ สี่ แบบด้วยกันก็คือ หนึ่ง Internal คือการศึกษาเปรียบเทียบการปฏิบัติการและกระบวนการต่างๆ ภายในองค์กรของตนเอง สอง Competitive คือการศึกษาเปรียบเทียบคู่แข่งเฉพาะกับคู่แข่งอื่นในเรื่องสินค้าหรือการทำงาน สาม Functional คือการศึกษาเปรียบเทียบกลุ่มธุรกิจที่อยู่ในสายงานเดียวกัน หรือกับผู้นำกลุ่มธุรกิจที่มีการทำงานที่คล้ายคลึงกัน สี่ Genetic คือการศึกษาเปรียบเทียบกระบวนการหรือการทำงานของบริษัทที่เหมือนกันมากๆ หรืออาจเปรียบเทียบกับธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลย การทำ Benchmarking มีอยู่ สี่ ขั้นตอน คือ หนึ่ง เริ่มจากการวางแผนเรื่องที่จะศึกษา สอง การเก็บรวบรวมข้อมูล สาม การวิเคราะห์ข้อมูล สี่ การประยุกต์ใช้ข้อมูล นี่คือตัวอย่างของการทำ Benchmarking อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างแบบสอบถามเกี่ยวกับความพร้อมขององค์กรที่จะทำ Benchmarking หรือเปล่า จากแนวคิดและหลักการที่กล่าวมาข้างต้น ทำให้ทราบได้ว่า Benchmarking เป็นเครื่องมือที่สำคัญอย่างหนึ่ง ที่ใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาองค์กร เพื่อนำผลของการเปรียบเทียบมาใช้ในการปรับปรุงองค์กรตนเอง เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ และทำให้ได้เปรียบในการแข่งขันนะครับ ขอบคุณครับ